มันจะเป็นห้องเล็กๆอย่างเงี้ยนอนในห้องหนึ่ง3-4 คนครับก็แล้วแต่ไซส์ ได้ ได้ครับเชิญครับ ด้านซ้ายมือนี่จะใช่ รับแสงแดดบ้างได้ออกกำลังบ้างไม่งั้นก็จะนอนนั่งนั่งนอนนอนแล้วก็เบื่อหน่าย แล้วยังดีสมัยนี้ยังมีสมาร์ทโฟน โอ้ถ้าไม่มีสมาร์ทโฟนกักตัว14 วันเนี่ยผมว่ามีคนคลั่งแน่
หมายถึงว่าคนที่ถูกกักตัวอยู่นี่ก็ยัง ไม่ต้องไปพักที่กักตัว
ตรงนี้ก็เดือนที่3
ได้ประมาณสักเท่าไหร่
ก็ตรงนี้ทั้งหมดประมาณเกือบ400
เกือบ400 คนครับ
นะครับ สวัสดีครับ นะครับทางจังหวัดเนี่ยนะครับแล้วก็ได้ความเมตตาท่านผู้จังหวัดนะครับท่าน รัศมีนะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นะครับต่างๆนะครับมอบความส่งจริงเนี่ยในวันนี้เองเนี่ยมีอยู่สองสามธุรกิจใหญ่นะครับธุรกิจแรกก็คือตั้งใจที่จะมา
แล้วก็ ตรวจเช็คค่ะว่าถ้าเกิดว่าเขาพบมีอาการผิดปกติหรือมีอาการป่วยอะค่ะเราก็จะแจ้งให้พยาบาลเข้ามาตรวจคัดกรองค่ะถ้าป่วยก็คือรักษาตามอาการต่อไปตามขั้นตอนนะคะ ค่ะ มาตรการที่ 7 เป็นมาตรการ Bubble and Seal ค่ะโรงงานมีประกาศใช้ Bubble and Seal นะคะวันแรกเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมาค่ะก่อนที่จะทำ Bubble and Seal ค่ะเราจะ ตรวจ ATK พนักงานทุกคน 100% นะคะก่อนรับเข้า Bubble นะคะ
พวกเราเองนะครับได้สัมผัสกับทางสามฟาร์ม ก็ถือว่าสามฟาร์มก็เป็นเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นในเรื่องของธุรกิจไก่นะครับของประเทศนะครับแล้วก็ ที่เราได้ประชุมร่วมกันนะครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจภาคอุตสาหกรรมนะครับที่นี่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของ น้ำ เพราะว่าอุตสาหกรรมไก่เนี่ยมีน้ำในภาคเศรษฐกิจเยอะ
นะคะที่เป็นขุมเหมืองเก่าหรือไม่ได้ ทำเหมืองแล้ว เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ในการเก็บกักน้ำเพื่อให้กับชุมชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงได้นำไปใช้แต่ในส่วนของทางพื้นที่ชัยบาดาลนะคะตรงนี้เราไม่มีพื้นที่ขุมเหมืองเก่า
ช่วยในด้านการสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวผลิตภัณฑ์ในชุมชนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยเราไม่มีงบประมาณนะคะกระทรวงให้งบประมาณมาแต่การดำเนินการของเราก็คือขอการบูรณาการร่วมกับ Big Brother ในประเทศในแต่ละจังหวัดนั้นๆของเราเริ่มเมื่อปี 62 ก็มีเชิญสถานประกอบการขนาดใหญ่ในจังหวัดไปนะคะไปร่วมบูรณาการกันแต่ เหมือนวันนั้นสหฟาร์มเนี่ยไม่ได้ส่งแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มีการ
แล้วก็กรมอุตสาหกรรมว่าดูแลเรื่องโควิดดีมากนะครับ ก็เลยว่า เออ มันถ้าสถานการณ์มันปกตินะฮะก็ ทางสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดนี้ก็ได้แผนไว้แล้วว่าในโซนของชัยบาดาลอำเภอชัยบาดาลเราจะทำ Eco Town Eco Town แต่ว่าจุดแรกเราจะทำที่อำเภอพัฒนานิคมก่อนก็คือที่อำเภอละโว เสร็จแล้วก็จะปีต่อมาเนี่ยเรา
15เราจะออกทำงานมา เริ่มหามาเรื่อยๆหาลูกค้ามาก่อนก่อนที่จะทำ ครับผลิตจริงๆปี 55
แล้ว ได้ เงินกองทุนไปเมื่อปี60
ใช่ครับ
ได้กองทุนเป็นกองทุนประชารัฐนะครับ
ปี60ได้เครื่องจักร
ประชารัฐ
วงเงิน1.9 ล้าน นะครับ 1.9 ล้านที่ซื้อเครื่องจักรนะครับ
ล้านเก้าซื้อเครื่องจักร
ใช่ครับ เป็นโมเดล883เครื่องเป่า
มันจะมีเป็นเครื่องเป่าขวดนะครับเป่าขวดที่เป็นแบบ
เครื่องเป่าขวดด้วย
ได้รับผลกระทบจำนวน 11 โรงงานนะครับตามที่ได้รายงานนะครับมูลค่าความเสียหายก็ เกือบ100 ล้านบาทนะครับแล้วก็อยู่ระหว่างการประเมินความเสียหายอีกจำนวนหนึ่งนะครับ มีผู้ประกอบการที่ได้รับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชน ได้รับผลกระทบจำนวน 25 รายมูลค่าความเสียหายก็ประมาณ ร่วมๆเกือบ1 ล้านบาทนะครับ และยังมีผู้ประกอบการ SME ที่เป็น ลูกค้าของกองทุนพัฒนา SME ตามแนวประชารัฐได้รับผลกระทบ